กลับมาทานข่าวค่ำด้วยกันอีกช่วงหนึ่งนะคะ มาดูกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของสสสกันบ้างค่ะ หนุนพลังกับกทมนะคะในการที่เมืองหนังสือโลก สองพันสิบสาม จัดแคมเปญรณรงค์ค่ะ ใช้ชื่อว่า November Bangkok Read for Health หรือว่าอ่านในวงเล็กยกกำลังสุขนั่นเองนะคะ ส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านและการแบ่งปันหนังสือค่ะ เจ้าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมและแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านจัดกิจกรรมศิลป์สร้างสุขสร้างสรรค์ตู้หนังสือเพื่อน้องในชุมชนภายใต้โครงการ November Bangkok Read for Health อ่านยกกำลังสุขค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในการรณรงค์เดือนแห่งการสร้างเสริมสุขภาวะพร้อมมอบตู้หนังสือให้แก่ชุมชนหน้าสมาคมธรรมศาสตร์ชุมชนบ้านมั่นคงและชุมชนบ้านเอื้ออาทรนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการอ่านและการแบ่งปันด้วยค่ะด้านทันตแพทย์กฤษดาเรืองอารีรัตน์ผู้จัดการกองทุนสสสเผยว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงทั้งการอ่านและการแบ่งปันสร้างวัฒนธรรมจิตอาสาให้เกิดขึ้นในบุคลากรทั้งของสสสและชุมชนนะคะโดยผ่านการแบ่งปันหนังสือภาพหนังสือนิทานรวมถึงหนังสือเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็จะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ตู้วางหนังสือติดสติกเกอร์ระบายสีตกแต่งเพื่อส่งมอบให้ชุมชนโดยรอบและชุมชนอื่นๆในกรุงเทพมหานครจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบพื้นที่ด้วยกันนะคะทางด้านของดรวิลาสินีอดุลยานนท์ผู้อำนวยการสำนักรณรงค์สื่อสารสังคมสสสเพิ่มเติมว่าโครงการนี้เป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านค่ะซึ่งเป็นต้นแบบการอ่านเพื่อสุขภาวะแล้วก็จะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการการอ่านเพื่อสุขภาวะในมิติต่างๆร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายการอ่านภาคประชาสังคมด้วยเพื่อหวังให้เกิดแกนนำสร้างเสริมสุขภาวะด้วยการอ่านในระดับชุมชนและสังคมนอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองสามดีนะคะนั่นก็คือสื่อดีพื้นที่ดีและภูมิดีอย่างยั่งยืนค่ะส่วนการสำรวจการอ่านหนังสือของประชากรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติเกี่ยวกับการอ่านหนังสือของประชากรนอกเวลาเรียนและนอกเวลาทำงานนะคะพบว่ากลุ่มวัยเด็กมีอัตราการอ่านหนังสือสูงกว่าวัยอื่นรองลงมาคือกลุ่มเยาวชนค่ะกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มวัยสูงอายุนอกจากนี้ยังพบว่าเด็กเล็กที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครใช้เวลาสำหรับการอ่านหนังสือโดยเฉลี่ยสูงสุดถึง สามสิบห้า นาทีต่อวันค่ะ